ใจไหมวันเนี้ย อ่ะ เล่นเอาขำเลย กลุ่มเนี้ยใครมาครั้งแรกบ้างครับ ใครมาครั้งแรกบ้าง นี่ไงถ้าบอลไม่ชนะดูหน้าคนนี้ไว้ <laughs> วันนี้มั่นใจไหมเนี่ยวันนี้มั่นใจไหมแกนนำเชียร์ อันนี้แกนนำเชียร์กวางของชัยก็มั่นใจครับวันนี้
มั่นใจค่ะมั่นใจ สามแต้มอยู่แล้วสามแต้มอยู่แล้ว
ดูหน้าเขาไว้นะครับ <laughs> โอเคโอเคโอเค <laughs> วันนี้มั่นใจไหมลูก มั่นใจขนาดไหนลูก ชนะกี่ลูกดี ห้าลูก <laughs> ด้วยตีหน้ามึนตีกี่ลูกตีบอกกูหลบ <laughs> มั่นใจขนาดไหนวันนี้ลูก
สองนะคะสำหรับ บี วาย ดี นั่นเอง
กี่ลูกดี
ราคาเริ่มต้นที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้า
แกดูหน้ามันเดี๋ยวมันไม่เชื่อถือเลย
แล้วก็ยังมีเขาเรียก
บอลเชียงรายจากแพร่ครับมั่นใจขนาดไหนครับขี่รถมาดูเนี่ย มั่นใจมาก โอ้เชื่อเลยสุดยอด โอ้ โอ้ย อ่าหมดเวลาครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ครับถามจริงใครมาครั้งแรกยกมือขึ้น ให้ดูหน้าไว้นะถ้าไม่ชนะเนี่ยโทษมันเลย <laughs> กรรมการไอ้เหี้ยเป็นกลางก็พอ ถ้ามึงเป่าไม่เป็นกลางขอให้โคตรเงามึงไม่มีเสิร์ฟสกุลไอ้สัส แมตช์แรกใช่ไหมครับ ดูหน้าไว้ครับคนนี้มาแมตช์แรกถ้าไม่ชนะ ถ้าไม่ชนะมันนะสองคนเนี่ย โอ้ย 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 เหลืองแน่เหลืองแน่เหลืองแน่แดงด้วยอ่ะ มันแดงอ่ะมันตัวสุดท้ายอ่ะ จริงๆลูกเนี้ยกรรมการต้องให้ใบแดงนะครับเพราะว่าตัวสุดท้ายอ่ะ กรรมการแย่มากเลยวันนี้ตัดสินไม่เป็นกลางเลยระยำ ยา โอ้ ลูกเมื่อกี้ใจหายเลยอ่ะ ไปแล้ว โอ้ใจหายหมดเลย โอ้โหแม่งหลุดพื้นเป่าหมดเวลาแล้วครับ ดีใจเหมือนได้แชมป์เลย เหมือนได้แชมป์เลยใช่ไหม มันมันมาก ดีใจเหมือนได้แชมป์ใช่ไหม โอ้โหตามมือ สัมภาษณ์ก่อนดีใจเหมือนได้แชมป์เลยไหมเนี่ย พร้อมที่จะฝ่าฟัน ฟัน ถึงวันที่สดใส ลุกขึ้นยืน ให้กับวันที่แพ้พ่าย เรารวมใจ ไม่ย่อท้อ ภาคภูมิใจ ที่ได้มาพร้อมใจ ให้เป็นหนึ่งไปให้ถึงตัวเองปรารถนา เหนื่อยยากสักเท่าใดสักวันเราต้องได้มาเพราะเราชื่อว่า ชื่อว่าอะไร โอ้ สะใจสะใจเรา เพื่อนๆมีความสุขมากครับเตะในบ้านแล้วเราไม่แพ้บุรีรัมย์เนี่ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด ข่าวว่าดีใจเหมือนได้แชมป์เลยเหรอเสมอเนี่ย <laughs> ดีใจเหมือนได้แชมป์เลยเหรอ <laughs> ใช่ไหม โหลูกนั้นถ้าบินมีแรงอีกนิดปั่นซ้ายนี่จบเลยใช่ไหมเอ้ยเขาได้ข่าวว่าดีใจเหมือนได้แชมป์เลยเหรอ
ใช่ดีใจเหมือนได้แชมป์
<laughs> เชียงรายบุกเข้าไปไปเข้าไป เชียงรายเรามาร้องเรามาเชียงรายเชียงรายบุกเข้าไปเรามาเชียง โอ้โห เย้ สะใจเงาป่ะ